สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก และก็น่าชังทุกท่านนะครับ ดับร้อยครับดับ171งวดครับสูตรที่1โดยอาจารย์อายกาลาแมสครับ เปลี่ยนชื่อแล้ววันนี้ ครับดับหลักร้อยนี่ ให้ดูเป็นขวัญตาครับ เนี่ยถ้าเกิดพูดผิดออกไปดับหลักร้อยนะครับไม่ผิดตรงนี้นะ งวดที่1ดับ6หลักร้อยออก354ครับ ผู้ดีออกไปยังครับผู้ดี อารมณ์อ่อนไหว ขี้เกียจเนาะ ขี้เกียจขึ้นป้ายนะครับก็ยังมาแอบดูอยู่ผู้ดี ดับหลักร้อยครับ0ออก704นะ มาดูหวยมาพกเอาความ ละเอียดอ่อน มาด้วย อาจารย์บล็อกไปเรียบร้อยแล้วผู้ดีทั้งหลายครับ คอมเมนต์ไม่เคยคอมเมนต์ในเรื่องกำลังใจนะ มีแต่คอยจับผิด จับจ้องไม่รู้ว่าเขาเล่นกันอยู่ หมดโอกาสขอสูตรหวยครับผู้ดีทั้งหลายครับ วันที่28ครับดับ107ออก800งวดนี้สูตรบางสูตรนี่จะไม่มีการโพสต์ให้ดูครับเพราะว่า โพสต์ออกไปเดี๋ยวความยาวใหญ่ ของมันจะทำให้บางคนสะเทือนอารมณ์นะ แล้วก็สูตรก็คิดว่าคงไม่เดินต่อครับวันนี้ จะไม่มีโอกาสได้เห็นบางสูตร ที่เคยโพสต์ไปแล้วนะครับ อาจารย์เช็คดูแล้วไม่น่าจะมาต่อ คืนโพสต์ไปเดี๋ยวคอมเมนต์บอกอ้าวไม่แน่ใจแล้วจะโพสต์ทำไมล่ะอาจารย์ มีคอมเมนต์มาตอนนั้นนะ อาจารย์แค่บอกว่าก็อยากโพสต์ให้ดูเพราะว่ามีคนขอมา อาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าจะเดินต่อแต่คิดว่าไม่นะ ย้อนอดีตไปเมื่อไม่เกินเดือนนี่เองครับ อาจารย์โดนตอบกลับอะไรจะมาโพสต์ขึ้นมาทำไมล่ะอาจารย์ถ้าไม่มั่นใจนะโอ้โหทำเอาอาจารย์ เซ็งเป็ดเหมือนกันนะ ทำอย่างกับว่าอาจารย์เป็นคนออกหวยเองจับหวยเอง โพสตัวไหนต้องออกตัวนั้น อย่าฝันหวานนะครับอาจารย์ทำไม่ได้ ทำได้เฉพาะบางงวดเท่านั้นนะครับ บางคนนี่ อาจารย์อยากจะช่วยแต่ว่าไม่รู้จะช่วยยังไง ก็ได้เอาสูตรนี่แหละให้ดูแล้วก็มาพิสูจน์กัน ครับว่าไงครับผู้ดี ถูกอกถูกใจไหมครับ เอาละครับเดี๋ยวจะมีคำหยาบ เกิดขึ้นนะครับผู้ดีหนีไปก่อนเลย ไปพ้นๆเลยนะครับเดี๋ยวก็จะพูดคำอุบาทออกมานะครับ คำลามกจกกับเปรตนะครับไป คนที่163ครับดับ5หลักร้อย คืนนี้ว่าจะไม่โพสต์นะเพราะว่าเหนื่อยมากครับ แต่เป็นห่วงสมาชิกกลัวว่าจะเหงา ไม่มีข้อมูลดู ใครยังมีผู้ดีอีกกี่คนครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบล็อกไอ้เกลี้ยงเลย จะเหลือแต่พ่อแม่พี่น้อง นักคำนวณหวย อยู่กันนะครับ